โอ้ยเกมค้าง ไอเป็ด หนูว่าจะไม่ยากเลยเนี่ย ว่าง่ายอยู่ไหม
แล้วเราก็ไปดูได้ไหมเนี่ย
ใช่ ตอนนี้ อย่าตก ไม่งั้นเขา
แล้วจะมีคนดูไหม
มีดิ
มีลือ
เอามี
แล้วเราต้องหัวเราะอุ้ยตัวนี้มันยากมาก
โอ้
ไอ้เหี้ย ยังมีคนดูเยอะไหมเนี่ย
ยายเอ้ยหัวกะโหลกหัวควายอะไรเนี่ยทุกคนดูดิ
ยะ อายามันมีคนดูจริงไหมเนี่ย
มี หน้าคนด้วยว่ะ
เฮ้ย
รอบนี้อย่าตกนะ
ผมเล่นไปตั้งละแค่ อาจมะคาถานาลีเอเอเอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ผมทำไง ไปกลางป่าไว้เพื่อ
เนี่ยมีหินลื่น เคลียร์แล้ว หินลื่นด้วย ประเด็น อุ้ยอุ้ย ตกอุ้ย ตก ตก เหี้ยกูเจอหินลื่น กูต้องจับ เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยอุ้ย หินลื่น หินลื่น แล้วกูจะไปยังไงอะ ไปทางไหนอะ โอ้ยลื่นว่ะ อย่า
จะทำอะไรวะ ไปจับจ้า เฮ้ยเขาเล่นหน่อย
กาลครั้งหนึ่งนางฟ้าเสกชุด
เฮ้ยเราไปดูดิ ไอคิปปี้ไอคิปปี้อยู่ไหมเนี่ย ไหนอยู่ไหน
โอ้โห หายสัก10 นาทีเลย อือ อือ วะ
เห็นไหมอย่าดูอะ
กูต้องปีนมากี่รอบแล้วเนี่ย เป็น
บีกระซึงมาแล้วนะ
ไม่มีกระตึง โอ้ โอ้
วันตอนนี้ผมปีไม่ได้
โอ้ใช่เป็นไม่ได้จริง ไม่ต้องกังวลว่าอยู่กับ
ขอลองเล่นเถอะแต่
ไม่ต้องกังวลว่าอยู่กับใคร
เฮ้ยด่านนี้เขาเล่น
ใครๆรู้ว่าอยู่กับเพื่อน
เถอะ
เฮ้ยอย่ากวนดิ ยังไม่งั้นตาย เออ ตาเรานี่สาดเยี่ยมจัง
ดูได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยที่จริงมันต้องใช้ข้างนี้เกาะ
โบกมือรถ
อ๋ออ๋อเชียบหู
โอ้ ไปดูกัน ดูกันเถอะ
กาลครั้งหนึ่งนางฟ้าเสกชุดราตรีให้นางสิ
นี่เราเคยเห็นโชคขนาดไหมอ่ะ เขาเจอกับอันนี้ไหมอ่ะ เราไปเล่นเกมอื่นให้เขาเลยเถอะ
ปั๊บ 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 อ๋อ อะไรกว่า ขอเล่นอีกสักมองแล้วกัน ถ้ารอบนี้ล่วงปิดคลิปเลยนะ